นิทานเรื่อง ป้อมป้อมลื่นกลางหิมะ ในเช้าวันหนึ่งของฤดูหนาว หิมะแรกของปี เริ่มโปรยปรายลงมาจากฟ้า เกล็ดหิมะสีขาว นุ่มราวปุยนุ่น ค่อยๆ คลุมหลังคาบ้าน ถนน และทุ่งโล่งรอบหมู่บ้านให้กลายเป็นสีขาวโพลน ป้อมป้อมยืนมองออกจากหน้าต่างบ้านด้วยตาเป็นประกาย เขาชอบฤดูหนาวที่สุด เพราะมันมาพร้อมกับหิมะ และความสนุกที่รออยู่ วันนี้ต้องออกไปเล่นให้เต็มที่เลย ป้อมป้อมพูดกับตัวเอง แล้ววิ่งออกไปหาบรรดาเพื่อนรักของเขา นั่นคือโมโมะคาปิบาร่าขี้อายแต่ใจดี ลูลู กระต่ายตัวเล็กคล่องแคล่ว และโทโทแพะน้อยที่หัวเราะเสียงดังเสมอ ทุกคนเอากระดานไปสไลด์หิมะกันเถอะ ป้อมป้อมชวนอย่างตื่นเต้น เพื่อนเพื่อนยิ้มรับและหยิบกระดานคนละแผ่น ก่อนจะพากันเดินลุยหิมะไปยังเนินสูงข้างหมู่บ้าน เมื่อมาถึง เนินหิมะสีขาวกว้างใหญ่ เหมือนสนามเด็กเล่นธรรมชาติ เพื่อนแต่ละคนผลัดกันนั่งบนกระดาน แล้วไถลลงมาด้วยเสียงหัวเราะ วู้ฮู้ เร็วมากเลย ลมเย็นผัดผ่านใบหน้า แต่ความอบอุ่นจากเสียงหัวเราะของเพื่อนๆทำให้ทุกคนสนุกไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ระหว่างที่เล่นอยู่นั้น ป้อมป้อมเหลือบไปเห็นเนินอีกด้านหนึ่งที่สูงและชันกว่ามาก หิมะที่นั่นขาวสะอาดเหมือนยังไม่มีใครได้ลองเล่นเลย เขารู้สึกว่ามันต้องสนุกยิ่งกว่าแน่ๆเลย ป้อมป้อมอย่าไปเล่นตรงนั้นเลย มันชันเกินไป โทโทเอ่ยเตือน เล่นตรงนี้ก็ดีแล้ว ปลอดภัยด้วย แต่ป้อมป้อมหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรหรอก เร็วกว่านี้ต้องมันกว่านี้แน่นอน เขาลากกระดานขึ้นไปบนเนินชันอย่างมั่นใจ ลมหนาวพัดแรงขึ้นเมื่ออยู่สูงขึ้น พอจัดท่าบนกระดานเสร็จ ป้อมป้อมก็ไถลลงมาด้วยความเร็วที่มากกว่าที่เคย ลมตีหน้าแรงจนต้องหรี่ตา ตอนแรกเขารู้สึกตื่นเต้นสุดๆ แต่แล้วกระดานก็เสียหลักในจังหวะที่พื้นหิมะไม่เรียบ ร่างของป้อมป้อมกลิ้งไปมาก่อนจะหยุดที่เชิงเนิน โอ้ย เขาร้องเบาๆ เพราะรู้สึกเจ็บที่ขา โมโมะ ลูลู และโทโทรีบวิ่งมาหา ป้อมป้อม เป็นอะไรมากไหม โมโมะถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เพื่อนทั้งสามช่วยกันพยุงเขากลับไปที่บ้านทันที ในวันต่อๆมา ป้อมป้อมต้องพันผ้ารอบขาและนั่งอยู่บนเก้าอี้ริมหน้าต่าง เขามองออกไปเห็นเพื่อนๆยังเล่นสไลด์หิมะกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของพวกเขาลอยมาเข้าหู แต่แทนที่จะทำให้ยิ้ม ป้อมป้อมกลับรู้สึกเหงาและเสียดายที่ไม่ฟังคำเตือนของเพื่อน ไม่น่าเล่นเกินพอดีเลย เขาพึมพำกับตัวเอง หลายวันผ่านไป ขาของป้อมป้อมหายดี เขารีบวิ่งออกไปหาเพื่อนๆอีกครั้ง ทุกคนดีใจที่เขากลับมาเล่นได้ พวกเขาสไลด์กันบนเนินเดิมที่ไม่สูงเกินไปอย่างสนุกสนาน ป้อมป้อมหัวเราะไปกับเพื่อนๆ จนลืมความเหงา ก่อนจะกลับบ้าน ป้อมป้อมมองไปยังเนินชันที่เคยลื่นลงมา เขายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้ม แล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่เอาอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ปอมปอมก็รู้ว่าการเล่นสนุกนั้นดี แต่ต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเอง และไม่เสี่ยงเกินพอดี เพราะความปลอดภัยและการได้อยู่เล่นกับเพื่อนๆไปนานๆสำคัญที่สุด